เห็ดต้ม ผักลวกแล้วก็ไข่และ อกไก่ต้มจ้า ตรงนี้ก็มีแก้วมังกรและองุ่นค่ะ ขนมปังทาด้วยเนยถั่วนะคะ แอปเปิลนิดนึงแล้วก็ชีส แล้วก็โยเกิร์ตค่ะทุกคนอาหารวันนี้จ้า อาหารมื้อแรกนะคะทุกคน มาทานด้วยกันจ้า เราก็จะเหยาะซอสลงนิดนึงนะคะ อันนี้เราต้มเราก็คือเหยาะเกลือลงไปแล้วนะคะ โอเค ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ้า สวัสดีค่ะ Hello my friend สวัสดีเพื่อนๆจ้า มาทาน อาหารเพื่อสุขภาพด้วยกันนะจ๊ะ ออกกำลังกายเสร็จแล้ววันนี้ก็ วันนี้ทาน late มากเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยทานกล้วยไปสองใบแล้วนะคะทุกคน แล้วก็อิ่มยาวๆมาเลยนะคะ แล้วก็เลยนี่เพิ่งจะทานอาหารมื้อแรกนะจ๊ะทุกคน เวลาก็ late มากแต่ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนเพราะว่า นี่ค่ะ เราทานกล้วยตอนเช้าไปสองใบเนี่ยอิ่มมากเลยนะคะ ทุกคน นี่แล้วก็ทานไข่จ้า ไข่สองใบนะจ๊ะ อืม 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 อกไก่ อกไก่ต้มค่ะ อืม เห็ดต้มทุกคน อืม ทานไข่จ้า อืม วันนี้อบห้านาทีนะคะ ไข่สองใบก็แข็งนิดนึง อืม อันนี้ก็ผัก ต้มคู่กับเห็ดนะคะ อืม กินผักกินผักนะจ้าทุกคนขอใช้มือนี้นะคะทุกคนจะได้ถนัด อืม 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 กรุบกรุบ อืม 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 ผักต้ม นี่ต้มใส่เกลือนิดนึงนะคะทุกคน อืม หวานมากเลย อืม อืม ชีสทุกคน ทานชีสนะคะ ชีสแบบนี้แบบเขาห่อแบบแกะยากทุกคน เหมือนเราเคยซื้อมันจะแกะง่ายๆกว่านี้ ถ้าเป็นชีสแบบชีสนมนะคะ ก็จะแบบเป็นนิ่มๆนะคะทุกคน อืม ขอใช้ นี่นะคะ ทุกคน เป็นชีสนมนะคะ อันนี้ราคาไม่ถึงร้อยถูกมากเลย อืม มีคู่กับขนมปังนะคะทุกคน ขนมปัง เป็นแบบ ธัญพืช ทาด้วยเนยถั่วนะคะ อืม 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 ขนมปังเนยถั่วติดคอนะทุกคน อืม อืม อร่อย อร่อยมาก ทุกคน เนยถั่ว เนยถั่วมีโปรตีนนะคะ เนยถั่วมีโปรตีน แต่ว่าอย่าทานเยอะเกินไปค่ะ แล้วก็ ชีสนี่ก็เป็นนมชีสนะคะทุกคน อืม นมชีส มีทั้งแคลเซียม มีทั้งโปรตีนนะคะเนาะ อืม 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 แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล กินแก้เลี่ยนนะทุกคน ตัดเลี่ยนเวลาเรากินชีสนะคะ ก็องุ่น ทุกคนตัดเลี่ยน อืม อืม แก้วมังกร อืม อืม หวานอร่อย ต้องพยายามเคี้ยวเม็ดเขาด้วยนะคะ ที่เม็ดเขาจะมีประโยชน์มาก อืม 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 เปรี้ยว ที่แรกไม่เปรี้ยวนะทุกคนพอ พอเราทาน ไอเนี้ยแก้วมังกรลงไปอ่ะมันหวานใช่ไหม เลยมาตัดนะคะทำให้เปรี้ยวขึ้นนะคะ อืม อืม ทุกคน อิ่มอร่อยมากเลยนี่ก็คืออาหารมื้อแรกนะคะ ที่กินเหลี่ยๆช่วงบ่ายไปแล้วนะคะ ทุกคน ก็ ขอขอบคุณจ้าขอบคุณทุกคนทุกคนนะคะ ที่มาทานเป็นเพื่อนนะคะ ก็คืออาหารแนวนี้ลดไขมันนะคะ ทุกคน อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ค่ะ ขอให้มีความสุขในวันหยุดนะคะ บ๊ายบาย เจ้าเจ้า